สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ ผลไม้สลัด Fruktsallad ก็มีองุ่น องุ่น โอเค นี่ลืมบอกไป นี่เป็นเขียงนะคะ เขียง จะพับได้ล้างได้ ใช้บ่อยได้ ชอบมากเลยค่ะแบบนี้ โอเค เรามาเริ่ม นี่ก็ผลไม้มีส้ม ส้มเนี้ย อันนี้เขาเรียก ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าสัตมอตุส เอ่ออันนี้ก็บ้านเราเนาะอะโวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโด เดี๋ยว องุ่น องุ่นก็เรียกว่า vindruvor vindruvor โอเค โอเคเนาะจ้า โอเค นี่ก็ลืมไป อันนี้คือเป็นวานิลา น้ำตาลนะคะ น้ำตาลวานิลา ใส่ ใส่พอมีกลิ่น แล้วก็ใส่ ผสมน้ำเปล่านิดนึง เตรียมพร้อม โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม เรามาเริ่ม เป็น เหมือนของว่าง จะเอาไว้กินกับ เอ่อ ไอศครีม กินกับไอศครีมหรือว่าโยเกิร์ต ตอนเช้าก็ได้นะคะ เก็บได้ประมาณสอง สองถึงสามวัน เฉพาะถ้าอยู่ในตู้เย็นนะคะ แนะนำว่าให้เก็บไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ ถ้าผสมเสร็จแล้ว เก็บใส่กล่องไว้ในตู้เย็น แล้วก็ผสมกับโยเกิร์ตตอนเช้า หรือ ว่าถ้าใครอยากกินไอศครีม เราก็ซื้อไอศครีมมา แล้วก็ผสม ผลไม้สลัดลงไป อร่อยมากเลยค่ะ มันเป็นแบบว่า ได้รสชาติแบบ แต่ผลไม้ สดนะคะ แต่เราแค่มาแช่ตู้เย็นไว้ให้มัน น้ำมัน ชื้นออกมาจากผลไม้ ตามจริงอะ คิดถึงเมืองไทยผลไม้เมืองไทยมีแต่น่ากิน เฮ็ดจั่งใดได้น้ออยู่นี่มันบ่ค่อยมี เราก็ต้องเอาที่ เรามี อ๋อลืมบอกไป เด็กน้อยนอนอยู่ ถ้าเด็กน้อยบ่นอนนี่ บ่ได้มีเวลาจะมานั่งทำ โอเคเนี่ยอะโวคาโดเนาะ แต่ก่อนเนี่ยอะโวคาโด ลูกนี้ ยังไม่สุกเลยตอนนั้น ซื้อมา อาน่าสุกแล้ว เราก็ ยืมซ่อนแน่จักบาท ขอดู แต่ถ้าใครชอบ เอ่อทานสมูทตี้ แนะนำนะคะให้ ปั่นอะโวคาโด แล้วก็ผสม นม นม นมจืดนะคะไม่ต้องใส่นมหวานเพราะว่า อะโวคาโดมันจะมีรสมัน มันอยู่แล้ว อะโวคาโดนี่ก็ดีมากค่ะต่อสุขภาพนะคะผลไม้ทุกอย่างก็ดีแหละค่ะแต่มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกินแบบไหนบางทีผลไม้บางอย่างก็มีน้ำตาลมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกดู หา อ่านดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่ก็ ซื้อมาลอง ว่าไหน เหมาะกับตัวเราเองสุขภาพเราเอง ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนแล้วแต่คนนะคะ อันนี้ชอบกินนะคะทำบ่อย แต่จะบอกว่าแต่ก่อนไม่ค่อยลงคลิปไง <laughs> ก็เลยไม่ได้เห็นเนาะ ชอบทำ ชอบทำอาหาร โอเค โอ้ยเปื่อนแล้ว ว่าเป็นหยังดอกกินอยู่คนเดียว ลูกบ่ได้กินน้ำดอก นี่บักส้ม เอาเอาทั้งภาษาไทยทั้งเอ่อออกอีสานนำเด้อบัดนี้ <laughs> จักหน่อยก็ออกสวีเดนพร้อมบัดนี้ เอาเข้าไป <laughs> อืมโทษเด้อจ้า อืม บักส้มนี่มัน หน้าหนาวนี่กินแซ่บแซ่บเลยค่ะ อร่อยมาก ส้ม ซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ต มันบ่มีเด้ที่จะเขาจะมานั่งขาย คือบ้านเฮาจั่งซี้เนาะ แล้วก็จับเอาเลือกเอาหยังซี้ เฮาก็ ไป ซื้อเองอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต เฮาก็จับใส่ถุงเอาเอง แล้วก็ ก็ชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวนี้เขามีการบริการเองชั่งน้ำหนัก เอ่อ ของสินค้าที่เราซื้อผลไม้หรือว่าผักอิหยังงี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เอาไป จ่ายเอง ติดสติกเกอร์เองพร้อมอีกได้ว่าราคาเท่าใด <laughs> อันนี้ระบบแบบนี้มันให้ให้เรา ช่วยตัวเองซี้นะจะบ่มีมีการแบบบริการว่า คุณจะหยิบลูกนั้นลูกนั้นเนี้ย ถ้าคุณไม่หยิบลูกนั้นคุณก็ไม่ต้องหยิบใส่ถุงคุณเองอะไรอย่างเงี้ยไง คือแบบเขาให้เราบริการตัวเราเอง แต่หนูก็คิดว่ามันก็ดีอีกส่วนหนึ่งคือ เอ่อ จะไม่ได้มาโทษกันว่าเออ พ่อค้าทำผิดแม่ค้าทำผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือแบบว่า อ๋อถ้าสมมติว่าคุณเลือกเอ่อลูก ส้มเน่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น ก็เป็นความผิดของคุณเองเพราะคุณเป็นคนจับใส่ถุงของคุณเองงี้ไงคะ แล้วก็มันก็เก็บเวลาด้วยพนักงานเช่นพนักงาน พนักงานก็จะน้อยลงร้านซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายๆคือ เขาเอ่อเวลามันก็สำคัญเนาะจ้าง ต่อละหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ราคาแพงไงคะ แล้วก็ ประมาณแค่นี้ค่ะ โอเคนี้เราขอเก็บส่วนนี้ก่อนนะ ส่วนสกปรกนี้ก็เดี๋ยวมา ป้าดมือนี่คือเฮ็ดคลิปยาวแท้ บ่เคยเฮ็ดคลิปยาวปานนี้เด้ เออ เนี่ยนี่ก็ทำได้อะ ส้ม เอ่อ องุ่นสี สีแดงเนาะเขาเรียกว่าอะไรองุ่นสี สีแดงแล้วก็อะโวคาโด แค่นี้กล้วยไม่ใส่นะคะ กล้วยเอาไว้เฮ็ดขนมให้ลูกเฮ็ดขนมเค้กให้ลูก <laughs> เด็กน้อยมากินขนมแนน เค้กกล้วยอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ <coughs> แต่ยังบ่ทันได้ทำลงคลิปด้วยค่ะ โอเคเนาะ จากนั้น นี่ก็คือผง เอ่อ เป็น วานิลา socker socker ก็แปลว่าน้ำตาลเนาะ น้ำตาลวานิลา เราก็จะใส่ประมาณแค่เนี้ย โรย หอมมากค่ะ หอมหอม หอมคักหอมแน่ ไม่ให้หอมเลยนะโอ้ยลูกตื่นลูกตื่น โอ้ยเนาะ ผสมน้ำอันนี้น้ำเปล่าเด้อเอ่อน้ำสวีเดนนี่กินได้เด้อจากเอ่อก๊อก <laughs> อืมแล้วเขาก็เปิดนะแต่เฉพาะน้ำเย็นนะเขาก็เปิดน้ำเย็นนานๆเขาก็กินได้ แต่น้ำสาด โอเค ผสม ได้ยินเสียงเด็กน้อยตื่นแล้ว คักละค่อยแบบนี้ มาค่ะ เห็นบ่ งามบ่ สวยเนาะ ทีนี้เราก็มา ใส่กระป๋องนี้นะ ใส่กระป๋อง กระป๋องทัพเปอร์แวร์เราก็ใส่อันนี้ลงไปโอเคเนาะจ้ะสวัสดีจ้ะ